ความจริงใจของทั้งสองฝ่ายครับแล้วก็ต้องมีการประชุม RBC ต่อ เพื่อมาคุยกันว่าจะยังไงต่อ ถอนอะไรยังไง ก็ต้องดูการปฏิบัติอีกครั้งหนึ่งครับแต่ก็เชื่อมั่นว่าน่าจะดีขึ้นครับ ก็เห็นเขาบอกว่าจะเข้าระดับ GBC ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่า ทางกัมพูชานั้นจะให้ความร่วมมือกับทางศูนย์ทุ่นหรือไม่นะครับแต่โดยหลักการแล้วของไทยเราก็ มีความประสงค์ที่ให้ศูนย์ทุ่น สากลของสองประเทศเนี่ยให้ทำหน้าที่ตัวเองให้ ร่วมกันเก็บกู้ซะจะได้ ไม่เกิดปัญหาตามแนวชายแดนแล้วก็เป็นไปตามอนุสัญญาออตตาวาที่ว่าด้วยการไม่ให้ใช้ทุ่นระเบิด ถ้าทาง เขมรมีความจริงใจนะครับ มุ่งหวังว่าอย่างนั้น
การเจรจาครับปราสาทตาควายครับ
อ๋อเราก็ต้องยืนยันว่าเป็นของไทยเหมือนเดิม ครับเราก็ต้องพยายามประท้วง ทั้งทางด้านหลักการและก็การปฏิบัติถ้ามีโอกาส
และในส่วนของการเปิดปิดด่านนะครับท่าน
เปิดปิดด่านนั้นเป็นเรื่องของรัฐบาลที่ต้องไปหารือกันว่า มันเป็นนโยบายของกระทรวงต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็ ของเราก็จะมันก็ผสมผสานกับเรื่องความมั่นคงด้วย ก็ต้องหารือกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเมื่อไหร่อย่างไร
ท่านเองกำลังจะเกษียณอายุราชการแล้วค่ะท่านตอนนี้ยังเป็นกังวลเรื่องไหนเรื่องปัญหาชายแดนตรงไหนอีกบ้างคะ
เขาไม่กังวลนะครับเป็นไปตามขั้นตอนเป็นทางราชการแม่ทัพใหม่ท่านก็พร้อม ท่านก็เป็นรองแม่ทัพในพื้นที่อยู่แล้วครับปฏิบัติมีความรู้ความเข้าใจในพื้นที่มาโดยตลอด